อ๋อ แห่งด่านสองชิบหายแล้วด้านสุดท้าย สวัสดีครับวันนี้อยู่กับผมไทยจะไม่ได้เกม Russian Roulette นั่นเองครับผม Russian Russian Roulette เออมึงรู้แค่ Roulette ก็พอที่มัน มันเกมวัดใจนั่นเองครับผม เหมือน ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยมาทำคลิปแล้วผมไม่ค่อยว่าง ช่วงนี้ก็เรียนมหาลัยด้วยก็เลยจุงๆไปไหนนะแต่ช่างเถอะขี้เกียจคุยไปลุยแม่งเลย เดี๋ยวผมจะพาไปวัดดวงนั่นเองผมก็เล่นมาแล้วสองสามตาก็เหี้ยนะครับจริงๆสองตาติดแล้วไอ้เหี้ย มามามาขี่ประตูไป มันก็ขับมืดแล้วไม่มีอะไรมากหรอก เอาละไปกันวันนี้กูพาวัดใจกัน เจ้ามือก็หน้าเดิมเนี่ยแต่น่ากลัวไปแล้ว นี่เจอกู อ่ะ นี่เลย นี่ชื่อคลาสสิกช่องกูมึงเอาไปเลยกูยกให้ กูลงนาไปความตายแล้ว อันนี้แหละที่จะมาเอาชีวิตแก อืม ยิงหนึ่งด้านสองมา เออไอโอ้ยกูอ่านไม่ออกเฮ้ย เดี๋ยว ไม่กลัวอะไรครับ นัดแรกไปเลยมันคงไม่ใช่แต่นัดแรกหรอมั้ง <laughs> ไปฮะ เอาไปกูกูยิงมันดีเลยนัดสองเอามันดี อย่าลังเลในชีวิต จัดแม่งสักทีดิ อ๋อ หนึ่งด่านสองชิบหายแล้วนัดสุดท้ายมันไม่ได้ ไม่ ไอสัตว์กูกลับมาแล้ว อะไรวะทำไมกูมันเป็นอะไรกับนัดแรกนะฮะ ไอ้สัตว์เอ้ยไม่ เออ โดนกูรอบนี้มึงโดนกูแน่ๆ ได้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 มามามาเอาใหม่ดิมันกูรู้สึกว่ากูพลาดไปนะเมื่อกี้ กูยังไม่ซ้ำรอยเปิดก่อนเลยนัดแรก ให้มันรู้แล้วรู้รอดไม่หายท้องไปสิ เออ อ้าวโดนยิงแล้วก็เปลี่ยนสี เฮ้ย เฮ้ย <laughs> ดวงเข้าข้างกูเว้ยไอ้สัตว์ ขออภัยคำหยาบ โอเคเราผ่านเฟสแรกใช่ไหม เฟสสองมึงโดนกู เอ๊ะอ่ะกูไม่กลัว อืม ขอสองชิ้นสินะได้ มึงเจอ อ่าชิ้นแรก มีด มีด มึงเอาแต่มีดให้กูเนี่ยนะ โอ้สี่หัวใจเลยโอ้โหอันนี้คือวัดใจเลยเนี่ย กลัวอะไรเราก็ดันแรกไปเลยมันคงไม่ดอกแรกหรอกมั้ง <laughs> มันเหลือนัดเดียว แกน่ะพลาดแล้วไอ้ชาย สองพระเจ้าไม่แดก บอกแล้ว มันมันคงไม่เฮี้ยตั้งแต่ดอกแรกหรอก อืมน่ากลัวเหลือเกินมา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  อ้าวได้สองชิ้นอะไรอะ บุหรี่ กอสเอาชิบหายพระเจ้าเล่นเกมเนี่ยเนี่ยโอ้ my goodness โอ้โหเอ้ยดูมันเล่นดิ เอาใส่มา ไม่ค่อยกลัวหรอกเกมเป็นความตายเนี่ย คอยดูดูกูเป็นตัวอย่าง เออแหวกวิ ไม่น่าเลยกู อืมสู่ไป โอ้โหมันเพิ่มอีกไปซ้ำอีกมึงจะเสียกซ้ำอีกนะ เหมือนกูยิงกันไปเมื่อกี้ไม่มีความหมายเลยฮะ อ้าวแสดงว่าเดี๋ยวได้รับตอบสินะ แกอยากวัดใจมันฉันด้วยเหรอเนี่ยใช้ใจกล้าเหลือเกินนะแก เออมันหมดยังวะหมดแล้วมั้งเอายิงตัวเองซะมันไม่มีเหี้ยแล้ว นั่นแหละ มันหมดแล้วไอ้ชาย อันนี้ก็นัดด้านใช่ไหมเนี่ยเอาดิเอายิงไปคงไม่ใช่หรอกหมดแล้วใช่ไหม เออเพราะมันด้านสองจริงสองไอ้ห่า เกือบกูยิงไปพลนัดแล้วยาวอะไรอีก เอ้า เดี๋ยวก็มาโอ้โหของดี โดนกูแน่มึง โอ้โหดูมันทำดูมันทำ แม่งก่อนเลยเฮีย เออไม่ต้องเล่น ดู มั่นใจมากว่านัดนี้ล่ะ ไม่รอดเนี่ย ไอ้ชาย ไอ้เหี้ย ไม่มันด้านมันด้านมันด้าน หายแล้วถ้ามันสวนกูคืนกูน่าจะมองเท่งจริงๆ อะไรกูล็อกมันอยู่ตาหนึ่ง รอบเนี่ยมันคงไม่ด้านสองนัดหรอกมั้งไอ้ห่า นี่ เอ๊ะด้านหนึ่งกับกระสุนจริงสอง อะไรแค้นเหรอปลดกุญแจมือมา อ้าว เออสู่ไปเฮ้ยมีเยอะจังวะ โอ้ยมึงกับกูวันนี้ใครจะตายก่อนกันอะ เฮียแล้ว มึงเอาความมั่นใจมาจากไหนเนี่ย อืมอย่าคงไม่ใช่ตั้งแต่นั้นปัก เออ ไอ้กูโดนอีกแล้ว ไม่หวั่นแค่ใจเดียวเอง โอ้โหแม่งเลยนี่โคตรเสี่ยงดวง เออไม่ไหวแล้วขอสักบวนดิ เออสดชื่นเหลือเกิน มันมีมันมีมันมี damage สองเราต้องเพิ่มก่อน เออ ไอ้แม่งเลยมาดูดิจะบอกนะด้านด้านก็ได้เอาจริงไหม อ้าวแต่ว่ามันเหลือแค่ด้านนี้ แตกซะ แน่จริงลุกขึ้นมา โอ้โหทำไมทำไมเกมสองมันนานจังวะเออ damage มาสักที เอา จะบอกแล้วล็อกโอ้โหมึง damage สามหวานใหม่ ใส่ไปเลย โอ้นัดนี้เหรอมันมันคงไม่ด้านแบบเมื่อกี้หรอกเชื่อกู มั่นใจมากๆเอาไปกิน ไอ้ซ่า บอกเลยมันไม่ด้านหรอก ตอนแรกก็ยิงตัวเองเลย <laughs> อ่าฮ่า พี พี ครับ เอาละในที่สุดก็ถึงเฟสสามสักที เฟสที่ตายจริงๆไม่มีฟื้น ดักต้องดักอนาถคืออนาถ มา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  จะไม่เคยกลัว โอ้ยกูละอายไปหรอก หืมไฮเทคเหลือเกิน เออวะลืมไปว่ารีของแล้วนี่หว่า สี่ชิ้นเลยเหรอ เออลืมไปนะมันก็เล่นได้สี่นี่หว่าโอ้โหโอ้โหจะบอกว่ากุญแจมืออ้าว เอาละมึงกับกู โอ้โหหกหัวใจโอ้โหวัดเด้เอ๊ะทำไมมันคล้ายๆเหมือนรอบแรกวะนะ มันคงไม่ใช่กูแต่นั่นแรกหรอก คอยดูเฮ้ย แม่กูเห็นดาวเลย เอามึงยิงกูเลยมันเหลือแต่กระสุนด้านไม่ใช่เหรอ อืมเอาเชิญเชิญเชิญตามสบายครับตามสบาย อืมก็มันมีกระสุนจริงแล้วเนี่ยมึงจะทำอะไรก็ได้ด้วยว่ะ นี่ ล็อกโจรไม่ได้หรอก บอกไว้เลย อ้าวอ้าวอ้าวหนำใจแล้วมึงไอ้เหี้ยโดนกู อ๋อเนี่ยมึงเละแน่ๆ โอ้โห แปดนัดเลยเหรอพี่ แปดนัดเลยเหรอ ก่อนเลย ล็อกมึงก่อนเลย นัดแรกยิงที่ฉัน มา มามันควา บอกแล้วมันไม่ใช่กู <laughs> เพื่อความใจชีวิต ขอเช็คเซ นี่แม่งด้านซะด้วยไอเวน โชว์โชว์โชว์กูโชว์เลยนัดเนี้ย นี่ ด้านสองไปแล้วเหลือจริงสี่ไอ้เหี้ยแม่งตอนไหนจะใช่ ไม่ใช้ตอนนี้ใช้ตอนไหน อืมรับกล้องขอจีแม่งสักทีดิ เออ อ่าจริงสามกับด้านสอง เออเฮ้ยกูล็อกมันอยู่นี่หว่าไอ้เหี้ยติดตา อ้าว โจรซ้ำเลยเชื่อกูนะจริงสองติด นั่นไงบอกแล้ว เอาสองสองแล้วมึงกระสุนเนี่ย มันล็อกกูคืนนะเนี่ยกูว่าแล้ว ไม่เอาแล้วแก จะบอกนะนัดจริงอ่ะ ไม่ไม่ไม่ เฮ้ย อ้าวยิงตัวเอง เสียงว่าเดี๋ยวจริงสองใช่ไหม เออ อะไร มึงพร้อมแล้วเหรอ น่าจะนัด เอาแล้วไง มันก็เหลือจะนัดเดียว โอ้ใช้แล้วคุ้มเลยนะ มึงจะดูอะไรอีกวะมันก็เหลือแต่กระสุนจริงอะไอ้นัดเนี้ย อ้าวกูรู้สึกเลยเลยว่ากูไม่รอดแน่ๆไม่นะ กูโดนกี่รอบไอ้เหี้ย สูสีนะสูสี ยัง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 อย่าให้กูได้สวนนะไอ้เหี้ย เอาชิบหายกูลืมเฮ้ยเดี๋ยว เฮ้ยยังยังเหลืออีกเหรอเฮ้ยไม่ไม่ไม่มันยังเหลืออีกเหรอ ไม่มันคงไม่ใช่อย่างงี้ โอ้ยสัตว์เอ้ยไม่เหลือกระสุนกูนับผิดเหรอเนี่ยโอ้โห จุกๆเลยกูเหมือนกูโดนกระสุนสองนัดติดอะไอ้เหี้ย เฮ้ยสัตว์เอ้ยมันยิงจากไหนไอ้สัตว์ อ้าวเอาแล้วไง กูรู้สึกเลยว่ากูต้องตายแน่ๆ หายแล้วกูลืมไปกูลืมใช้ของ โอ้ โอ้ย ไปไปโอแค่นี้ อืมดูมึงดูกระสุนมัน ออกก่อนเลยรู้สึกไม่ดี สักทีดิไม่รู้หรอก ชิบหายมันเพิ่มไม่ได้นี่หว่า ตัวสักที เออ อืมมันต้องจริงอ่ะ เฮ้ย เฮ้ยไอ้ชาย มันเหลือแต่นัดจริงอะนะ ฮะ กูลืมไปว่ามันเหลือเอ้ยมันมันมีกระสุนอะไรบ้างวะกูลืมดูได้กี่อันวะกูลืม เออหน้าทิ่มไปดิ เอาละ เหลืออะไรบ้างวะกูยิงไปกี่นัดละ หายมันต้องล็อกกูแน่ๆ รู้สึกได้ มันเหมือนหมั่นไส้กูมานาน นัดจริงไปเอ้ยสับนัดจริงหนีไป ฮะ มันเออชิบหายเหลือนัดนึงเหรอไม่หยุด ฮะ กูอยู่ไหนเนี่ย ชิบหายกูนี่กูมาพบกับพระเจ้าเหรอเนี่ย โอ้ไม่จริง เออ ฮะ นี่ฉันแพ้เหรอเนี่ย เออสวรรค์ลำไร เอ้าตัดบริบูรณ์ซะงั้น โอ้ยไม่ไหวแล้วขอล้างแค้นสักทีดิ จะบอกแล้วกูเริ่มใหม่หมดปะ อ้าวไม่เว้ย ขอล้างแค้นเลยตาเนี่ยไอ้เหี้ย กูกลับมาล้างแค้นมึงแล้วไง ลุกขึ้นมาจากหลุมแล้วมึงไงต้องโดนกูรอบเนี้ย มึงฆ่าพระเจ้าได้เหรอ เฮ้ยไม่ใช่ปัญหา ดูกูไว้ไอ้เหี้ย อ่าเนี่ยกูเอาจริง เอามาบุหรี่โอ้โหก็ให้กูอีกเยอะเออแจมแล้วแกน มาแล้วโอ้โห ได้ได้ได้มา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  ใส่มาเออ อะไรเยอะยิงตัวเองไปเลยมันคงไม่ใช่ตั้งแต่นัดแรกหรอกมั้งเนาะ เออ เออเอาไงดี เอาไงดีวะ ยิงมาทีเลย ไม่ใช่ก็ฮาแล้ว โอเค มาเลยฉันพร้อมรับแล้ว โอ้ยสัตว์มั่นใจซะด้วยมันเหลือนัดเดียวเนาะ ออกมาเลยให้ชายกูพร้อมแล้ว เออ แม่งเปิดมากูโดนสองเม็ดเลยเนี่ย พอแล้วกระสุนหมดแล้วมึงจะเอาอะไรยิงอีก เออ ไอสัตว์นรก เออโอ้โหโอ้โห กลัวกูไม่ได้ดูไงเนี่ย ฮะเดี๋ยวมึงมึงกลัวกูไม่ได้ดูปืนเหรอ โอ้โห สัตว์เอ้ยไม่เอากุญแจมือให้กูวะ เอามาล็อกกูจบเลยเนี่ย เก็บไปใช่ไหมใช้แม่งเลย เออ เอ้ยชิบหายกูลืมไป ยิงตัวเองไปไปไปผมไม่ใช่นัดแรกหรอกมา เนาะ <laughs> คนจริงสักอย่างไอ้เหี้ย มันให้กูเยอะใช่ไหมกูขอใช้เลยแล้วกัน อ้าวด้านซะด้วย ไปไปไปเอ้ยทำไมมันเหมือนคล้ายๆเหมือนเมื่อกี้เลยวะ แสดงว่า ไอ้นั้นเนี่ยจริง เชื่อกูนัดนี้จริง จริงแน่นอนไม่ต้องเสิร์ฟ จะดูอะไรอีกนะยิงแม่งไปเลยคิดอะไรเยอะ นี่ คิดเยอะปวดหมอง มาเลยมึงมีกุญแจมือทั้งสองอันมึงต้องล็อกกูสักอันละ มึงเอาอะไรออกกระสุนจริงใช่ไหมนั่นแหละมึงจะเหลือจริงจะสองนัด มันไม่ล็อกกูแล้วมันดูก่อนด้วยไอ้เหี้ย นั่นไงว่าใช่เลยมันจะเลือก มันจะล้างแค้นกูแล้ว อืมสักมวนให้ซื่นใจ โอ้ยมันจะลดกันไหมเนี่ยเลือด เออ ปัจจัยใช่ไหมมาเลย มาสักนัดอืมมันก็ฟื้นแล้วฟื้นอีกไอ้ห่า เฮ้ยชิบหายเอ้ย เหลือนัดจริงแค่นัดเดียวแล้ว ชิบหายกูลืมไปกูโดนล็อก เออมันก็สวนกูได้เรื่อยเดี๋ยวเฮีย เอ้ยนัดด้านสินะ โอ้ยนัดต่อไปไม่ต้องเสือแล้วมั้งพี่ นั่นแหละ อ้าว อ้าว อ่ะเฮ้ยมันเหลือลูกเดียว มันเหลือลูกเดียวแล้วพี่ ตี ต้องโดนกูสักทีอ่ะยังรู้สึก มันเหลือนัดเดียวมึงจะเอาอะไรอีก โอ้โห โอ้โห ไอ้ห่า อูแม่จัด มึงให้อะไรกูเนี่ย กุญแจมือพี่ มึงให้กูเถอะ เหมือนมึงโกรธกูอะไม่ให้กูอะตอนเนี้ยไอ้เหี้ย ให้หน่อยเถอะ อืมเกือบแล้ว เกือบกูนัดแรกแล้วดิว่ะเกือบกูลั่นนัดแรกแล้ว คิดอะไรเยอะไอ้เหี้ยน้ำมันนัดจริง โอ้กูสักทีไอ้เหี้ย ดี เอาล่ะได้เวลาตัดสายชีวิตมึงสักที แต่มันมีที่ล็อกมันได้จะเล่นกูก่อน แต่มันไม่มีคูล damage เอากูไม่ตายเว้ยนอกจากมึงลั่นกูสองนัดอะ เออล็อกกูจนได้เฮียกูก็รู้อยู่หรอก เออทุบไปมากูพร้อม ตัดสินใจ ถูกไม่ขึ้นเลยใช่ไหมถ้ากูจำไม่ผิดอ่ะ นั่นแหละ ชีวิตมึงไม่เหลือแล้ว ลีลาจังวะยิงกระสุนแค่นัดเดียวเนี่ย เฮ้ยให้มันยิงตัวเองงี้ โอเคแซมมันยิงได้อีกเหรอลืมไปกูโดนล็อก เอาเฮ้ย โอ้ยเฮ้ยเดี๋ยวมึงลั่นสามเลยเหรอ เอา อ้าว อะไรครับคุณลั่นตัวเองทำไม อะไรแพ้ละพานเหรอ อย่างนี้สิ ไม่คุยรู้เรื่องเนี่ย เป็นไงวะ อ๋อ เด็ดเด็ด โอ้โหมันจ้องนานจังวะเอาเถอะ โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมึงเอาลูกซองเข้าได้เหรอ ไอ้เฮียนี่ปล้นอย่างเนี้ย มึงเอาทั้งเงินเขาเอาลูกซองเข้ามาอีก แจบเหลือเกินไทย อือหือเงินหกหมื่นสามพันเก้าร้อยสิบบาท รวยแล้ว โอเคครับผมก็มีแค่นี้ครับผมจะคิดว่าจะมีแบบเวอร์ชันอีกแบบนึงด้วยเดี๋ยวมาเล่นให้ดูอีกทีนะครับในภายหลัง ครับผมเอาไปเจอใหม่ในคลิปหน้านะครับผมอย่าลืมอ่านหนังสือนะครับ บ๊ายบาย